ก็เลยมาตรงนี้
ก็ส่งเข้าคิว
เพลงเลยล่ะคำต่อไปเพลงค่ะ
เพลงไม่ไม่ใช่อะไรนะ โอ้ ไม่ได้ห่วงอะไรหรอก
รอฉัน แค่ของ ไม่ใช่มันหายไปสุดท้ายแค่ของแล้วแต่
ในนี้มีใครเป็นคนเหนือบ้างไหม
ฮะ
ไม่มีคนเหนือเลยใช่ไหม
มี
ใครใครคนเหนือลูก
แต่การเวลา
รู้เหรอ แต่ รอเป็นคนที่ใดเจ้า
เป็นคน เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่ ไม่รู้อยากอยากถามอยากหาแนวร่วม
เหมือนกันด้วยนะ
ว่าดี
ได้แนวร่วมสมใจ
มาด้วยกัน
รอฉัน
อยากให้ช่วงศิลปินจับไข่แล้วก็ให้ศิลปินจับ
แล้วพี่จิ้งได้อีกไหมครับ
มีค่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันจะมาเรียบร้อย
ไหนไข่
ครับ
ไข่ไหน
ไข่นี่เนี่ย ไข่ ไข่หายไป วันนี้ วันนี้คนมาเยอะมันใส่ไม่พอ เป็นอย่างนี้ดีกว่า
เสียงอะไรเสียงสามร้อยมากเลย กลับไปที่บ้านเลย โรลี่ ดอลลี่นั่นปลา เกลียดมึงจัง
แค่โดนรีบก็ขำแล้ว
ป้าเขาใส่กัญชา
มีนักเรียน
ใครไปดูฮังเกอร์เกมมาบ้าง
อีเป็นคน
กู ทีนี้จะบอกให้เป็นตอนสุดท้ายนะ
มันยิงไอ้นี่เลย
บอกซาวว่า
ฮะ
ด้วย
เอ้ยยังไม่ดู
กับกับผู้ชายคนหล่อๆใช่ไหม
หนูผิดคาดจ้ะ
โอ้ย
เปล่าเปล่าไม่ก็พีต้าไง เก่งที่สุดเนี่ยภาคแรก ตอนนี้ตอนตัวเป็นหินอะ
โอเคไว้เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ไปดูหนัง
อย่างนี้ก็ทำโชว์
แต่มันมีลูกกันนะ
ใช่
เอาละครับ
ลอยบอกเลย
ใช่ค่ะ jingle ต่อบับเบอร์ต่อ jingle ไปเลย
ป่าป้าคุณคน
เดี๋ยวตัวครับ
ปวดหัว
One, two, three, four, one. Five. ศิลปินจับไข่อะ
ช่วงนี้นะฮะกับช่วงศิลปินจับไข่นะครับผมอย่างที่เราบอกว่าเนี่ยตอนนี้เราได้รวบรวมรายชื่อของแฟนคลับของพี่คชาที่มาในสตูดิโอนี้นะฮะทุกคนเนี่ยไว้ในในในโหลนี้แหละ
ใน mocking
ในโหลนี้เรียบร้อยแล้ว
อ่ากำลังจะแตกตอนนี้นะครับ
อ่ะ
กำลังจะแตกแล้ว
เราจะไม่รอช้าเราจะไม่เสียเวลาเราจะล้วงกันเลย และไข่ใบนี้มีชื่อว่า ไข่อะไรจ๊ะ
กาน้ำครับผม
เอาไปครับ
อ่านะฮะคนนี้เสื้อไทยอินครับผมไม่ได้เลยเราเล่นเราเล่น
ซึ่ง
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ก็อื่นทางก่อนครับวันนี้เลิกงานกี่โมงครับ
ออกก่อนออกก่อนเวลาหรือเปล่า
อ่านะฮะเป็นโปสเตอร์วอลเลยของพี่คชาเลยครับ อ่ายินดีด้วยนะฮะ ตัวเล็กนี่หิ้วกล้องตัวใหญ่เนี่ยรักพี่คชามากเลย
คนตัวเล็กมันหิ้วกล้องตัวใหญ่ไม่ได้นี่ไง ที่การตัวใหญ่อะยังหิ้วคนตัวเล็กไปได้เลย
อ่ะเดี๋ยวพี่คชาจะโชว์ต่อ
อ่ะโชว์ต่อดีกว่า
ครับผมอ่ะโชว์เพลงต่อไปนะฮะที่พี่คชาจะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมมีชื่อเพลงว่าแค่ของเลียนแบบ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมโชว์นี้พร้อมๆกันเลยครับ
ช่วยกันร้องนะเพลงสุดท้ายแล้ววันนี้มา
มึงโดน
อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอรับบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของของปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้นต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันมันดีพอแล้วมากมาย เพราะของของปลอมอย่างฉัน
ใช้ทดแทนเท่านั้น
แววตาของเธอบอกฉัน
รู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร
ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันใดที่เธอไม่เหงา
ฉันต้องถอยออกไป
ฉันรักเธอสักเท่าไร
รู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง
โอ้ เพราะของของปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร
คนสำคัญในใจ
ต่อให้ยังไงก็ต้องแพ้คนอย่างเขา วันใดที่เธอไม่เหงา
ฉันต้องถอยออกไป
ฉันจะรักเธอสักเท่าไร
รู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงาเป็นได้เพียงแค่เงา
ได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ
ของที่ทำเลียนแบบเป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ
ของจริง
นี่ต้องชื่นชมมากๆเลย เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยก็รวมร่วมกันร้อง ข้างหลังนี่ก็รัวชัตเตอร์แบบ งานแถลงข่าวหนังเปิดตัวหรืออะไรอย่างนี้ยังไงอย่างนั้นนะโอ้โหสามัคคีเออเป็นทีม
นี่เขาทำงานดีครับ แฟนคลับทำงานดีครับ
มีฝั่งดิจิตอล
อ่า
แล้วก็มีฝั่งเชียร์เออดีดีดูทำงานกันเป็นแบบขบวนการ
ฝั่งเสียงร้อง
แต่คำว่ากระบวนการคือ
ดูอะไรดูอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะช่วงนี้
ดู ดูแบบทำงานกันเป็นสัดส่วนอะไรอย่างนี้เออดีน่ารักน่ารักก็จริงที่แบบแฟนคลับของอาจารย์คือเป็นแฟนคลับช่วงต้นๆนะที่พิธีกรคนอย่างผมพิธีกรคนเล็กๆอย่างผมเนี่ยชอบ
อ๋อ
เมื่อก่อนก็มีอย่างนี้แหละเยอะมีป้ายฟงป้ายไฟเนี่ยพักหลังแบบเบื่อไง โดนเทไปหมดแล้ว อ่าโอเคนะคะเดี๋ยวเราให้พี่คชาเนี่ยไปพักกันแป๊บนึงก่อนนะฮะแล้วพวกเรา
ครับผม
อ่า
ทั้งหมดก็จะไปพักกันเพราะฉะนั้นพักกันสักครู่
สรุปได้ดีครับ
และช่วงช่วงนี้ฝากผลงานแล้วค่ะสุดท้ายแล้ว ประมาณหนึ่งนาทีน้องไม่ต้องเดิน
เอออะไร
ถ้างั้นเอา เอ็ม
วันนี้สนุกไหม สนุกเนอะวันนี้
สีมันต้องมีอะไรแปลกๆ
ไม่
ดูคลิปอะไรกัน
อะไรนะ ไม่ปกติมันก็ไม่มีคนมาเออมาอ้าวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นซีนให้น้อง
เป็นคนเรียบร้อย
ไม่พูดอะไรก็จะดี
หวานนะครับผมหวาน
จ้างไหมจ้างไหมสามร้อยสามร้อย
ฮะ
สามร้อย
โอ้ตายละ
สามร้อยทั้งปีสามร้อยทั้งปี
นี่
ทั้งปีทั้งปีทั้งปี
นี่ตอนเป็นคู่จิ้นก็มีประมาณอย่างเงี้ย
กับใครนะจริงกับใครนะ
แล้วแล้วก็จะมี
นี่ใครนะนี่ใครนะ
ก็จะมันก็จะแบ่งกันเป็นบ้านนั้นบ้านนี้ มันก็เลยแบบเคลียร์วันนั้นเคลียร์จะรวมบ้านอ่ะใครมีปัญหากับใครยกมือยกหมด
ไอ้เหี้ยกระดุมทองเป็นแผ่นเดียวกัน
โอเคเดี๋ยวไว้กัน ไปหาใหม่ไปหา แป๊บเดียวแป๊บเดียว สรุปของวันนี้ฝากผลงานแล้วก็ปีใหม่
ทุกคน